ย้ายไฟล์จาก
ยะถาปริภาษาปุลาปริปุเลติสังพลัง
Blender เข้า Unity มัน
เขาเงียบเลยอ่ะนี่นายมีเพื่อนปะเนี่ย นี่นายไปกวนเขาอ่ะนี่คือนายคุยไม่เก่งนายก็ไปกวนตีนเขาอ่ะนายไปคุยดีๆดิเราจะบอกให้ถ้านายคุยกับคนอื่นไม่เก่งเนี่ยนะ
เราฟังอยู่ครับเราฟังอยู่ครับ
คือเราจะบอกนายว่า เราก็คุยไม่เก่งเหมือนกันวะเราจะคอยจับตาดูนายไว้เราจะให้นายไปคุยกับกลุ่มนู้นใหม่
มา
นู่นบนนู้นบนนู้นบนศาลา
ได้
สูดหายใจเข้าลึกๆก่อน
ขอพรพระเจ้า
ขอพรขอพร
แล้วไปอีกรอบนึง
สับด้วยนายต้องทำมือสับด้วย พี่โนดมาแล้วไป
อย่างผมดึงตรงข้างล่างคนแล้วกัน
นายมานี่ก่อนมานี่ก่อน คือนายจะต้องสวัสดีแบบมีลูกคอมันจะได้เป็น first impression อะแบบว่าสวัสดีครับ แบบนี้แบบนี้ นี่นายกำขันอะไรวะกำขัน กำขัน
สวัสดีครับ
เอาสติซิลไหมครับ
ปกติกินแต่พาราเซตามอล ไหนนายลองโชว์ first impression ให้เราดูหน่อย
ได้ดิ คือนายอยากจะให้เราลองสวัสดีคนไหนก่อนดีกว่าวะ
คนเนี้ยโชว์ให้ดูหน่อย
<laughs> ไม่ใช่ มา
คำแรกที่เราจะพูดเนี่ยเขาจะจดจำเราไว้ตลอดชีวิตเลยครับดู <coughs> ฟังนะฟังนะ <coughs> พร้อมยังพร้อมยัง
ตบแม่งเลย
ไหนอะไปเลยบนศาลา
ได้
ก่อนนายไปจำที่ซ้อมได้หรือเปล่า
สวัสดีครับ โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไป
สวัสดีครับ
ต่อดิต่อดิ
เราชื่ออะไรอ่ะเราชื่ออะไรอ่ะ What's your name? อ๋อบันนี่ good good
จริงได้น้องตัวนี้มาจากไหน
หรือนายจบแล้วเหรอคือที่นายซ้อมมามันมีแค่นี้เหรอ นายแนะนำตัวเองดิแนะนำตัว
คุณบันนี่ครับ กับผมส่วนสูง 175 น้ำหนัก 73
นายยิ้มทำไมอ่ะ
คุณรสอะไรเหรอ มันมีหลายรสอยู่นะ
ผมสีดำ
มันมีองุ่น
ตาสีดำ
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นดิ
ท้อแล้วไง
เอาก็เราบอกให้แนะนำตัว
นายชื่ออะไรอะบอกไหม
เราชื่อบอสนะเราชื่อบอส
อ่า
ใช้ quest ใช้ quest
ไม่แน่คุณแค่
ใช่ใช่ quest
ซื้อมากี่ปีแล้วอ่ะ
ปีหนึ่งมั้ง
ปีหนึ่งปีหนึ่งดีมากดีมาก
ของเรา2 ปีว่ะบอกดิของเรา2 ปีว่ะไว้
เรา2 ปีนะเราเยอะกว่าว่ะไว้
บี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 
แบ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  อย่างชอบเลยวิธีการคุยกับคนเนี่ย หลักสูตร
ไปขอโทษเขา
วันนี้ เมื่อกี้ขอโทษนะ พอดี อาจารย์สอนมาโทษอาจารย์เราแล้วกัน
ไม่อ่ะเธอต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนพานมาขอโทษเรา แล้วก็ใส่เงินมาด้วยนะ
หลักๆคืออันหลังนี่แหละ
ไอ้ดอกไม้ไม่เป็นไรหรอกไอ้เงินนี่แหละ แม่งร้องเพลงอังกฤษด้วยวะ
แล้วนายร้องเป็นไหมอะ
เพลงนี้ร้องไม่เป็นแต่เพลงอื่นร้องเป็น
อ่ะอย่างเช่นเพลงอะไร
Wise men say only fools rush in
ท่าด้วยท่าด้วย
but I can't help falling in love with you.
Shall I stay
มันร้องไงต่อ
ปรบมือให้ครับ
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากมีความหมายมาก ตานายแล้วอ่ะ ตานายแล้วอ่ะนาย
ฮะแต่จะให้เราไปทำอะไร
อาจารย์ช่วยหน่อยดิอาจารย์ จะได้เรียนรู้อาจารย์ต้องสอนลูกศิษย์ดิวิธีแบบชวนผู้คนคุย
อ๋อชวนคนคุยนะ
ทุกคนน่ะแบบสอน ชวนคนคุยอ่ะ อาจารย์แล้วอ่ะ
ได้เลยมาเดี๋ยวเราจะคุยให้นายดูนายจ้องเราไว้ดีๆนะ
ได้ได้ ข้างล่างนั้นมีใครอยู่ไหม
อยู่ไหม
เอ้า ขึ้นมาได้ไงอ่ะ
อ๋อเวลาตกไปแล้วมันเกิดใหม่ครับ
ดีครับ
สวัสดีครับคือกล้วยเขามีอะไรอยากจะบอกครับ เขารอมานานแล้วอะ
บอกว่าอะไร
ขอเวลาอีก8 ปีนะครับ
ว้าว ไป
ถอนหายใจ ถือไม้แล้วนะ ถือคมแฝกแล้วนะ
นายช่วยเราด้วยเราโดนลมลาม
ได้เลยนายเราช่วยอยู่เราจะคอยช่วยนายนายเราช่วยอยู่เราช่วยอย่างหนัก นายเราช่วยอยู่เราช่วยอยู่ช่วยอย่างหนัก
แล้วเราไปไหนช่วยอยู่อะ
เฮ้ยนายจังหวะนี้นายต้องขอพรแล้วขอพรขอพร
ขอพรขอพร ขอพระเจ้าจง
เอานึกไม่ออกเอา
นึกไม่ออกจริงแล้วเนี่ย ทำแต่ท่ายะถาปริวสาปุลาปริปุเลติสังคาลังเววาจีตัง
นึกไม่ออกก็สวดซะเลย
กัมตังอุปลมตุ
แบบเนี้ยเจ็บปวดแสบร้อนเจ็บปวดเลยดิ
นี่เจ็บปวดเลยดิ
เฮ้ยนายเนี่ยนายขอร้องให้คนนี้ช่วยดิ เพื่อนนายอ่ะ
เธอช่วยเราหน่อยนี่มันเกลียด8 ปีมากอ่ะ
เกี่ยวอะไรวะ
อ๋อเอียมีพักพวกเลย ทำไมเรารู้สึกโดนสร้างศัตรูเพิ่มขึ้นวะ
เออว่ะ แสดงว่านายไม่เก่งเรื่องคุยกับคนอื่นจริงๆด้วยว่ะ อุ๊ยน้ำเฉาก๊วย
ยุนเจมาต่อยกันยุนเจมาต่อยกัน
มีคาถานะไม่ต่อยนะเสกนะ
สายเวทวะเฮ้ย
เออแต่เว้ย
บิบดีบับดีบู โอมจงเป็นกบ
ที่บูดีบ้าบูดีบูม
เอาเป็นกบดิกล้วย
เออเขาเสกแล้วอ่ะนาย
เขาเสกนายเป็นกบแล้วอ่ะ
แป๊บนึง
เป็นกบดี
ไม่นาน
อุ้ยนายมันช้าแล้วเร็วเร็ว
ขอเวลาอีกไม่นาน
นายเร็ว
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
มันช้าแล้วเมื่อไหร่สักทีเมื่อไหร่จะออก
หาอยู่
นายต้องรีบจัดจานแล้ว
ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
ไม่ใช่ เออเสกเป็นกบอันนี้มันไม่ใช่กบแล้วนี่มันบาช
แถวบ้านเรียกแปง
เห็นตัวเขียวเหมือนกันนะ
เออมันก็คือกันแหละ